อืม มาแล้วว่า แม่ปุยใส่เป็ด งานนี้หายงอนยัง งานนี้งอนอะไรอ่ะ ยังไม่ทำอะไรงานนี้เลย อืม Today is my graduation day. Congratulations to you. พรุ่งนี้งานเช้าไหมครับเช้าครับ หึแม่ปุ๋ยมาเหรอครับ โอ๊ย แม่ปุ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีจากจีนครับแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยวันนั้นเตดูแลโฟร์อย่างดีนะครับแค่แย่งอกไก่กินไปขวดเดียวเอง เขินไม่กล้าพูดแล้ว ตื่นเลย พี่เตเลี้ยงแอลมอนโปรเกรสยัง วันนั้นเจอแอลมอนโปรเกรสที่ตึกใช่ไหมเราเพิ่งเจอไปครั้งเดียวแล้วก็คุยกับคนหนึ่งนานมากแล้ว เออแอลมอนอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกว่าโปรเกรส คือมีสองอะก็ยังผิดอะคิดดูโอกาสห้าสิบห้าสิบที่จะถูก ก็ยังผิด คือคุยนานเลยนะคุยแบบถามไทยสารทุกข์สุขดิบถามว่าเป็นลูกเต้าเราใครเรียนที่อะไรยังไงถามเยอะคุยเยอะเลย เรียกอัลมอนด์ ผมโปรเกรสครับ เครียดเลย กาฟู สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ดูวิว วิวที่เมืองจีน พี่เจอเจอน้องพอยังเต้เคยไปดูหนังกับพอครั้งหนึ่งตอนนั้นไปดูแบบเหมือนเต้ชวนมิกไปดูใช่ไหม มิกกับคีนแล้วมิกกับคีนก็ชวนมาเพิ่มอีกสามคนคือ พอกีตาร์แล้วก็แอชตัน ก็เลยเป็นเตมิกคีนแอชตันกีตาร์พอ ดูเรื่องเดดพูลกันเป็นไงอายุใกล้เคียงกันหมดเลย หมายถึงอายุทั้งหมดบวกกันนะใกล้เคียงกับเตเลย คิดถึงอย่าสั่งคิดถึงครับ พี่เตวันนั้นภูวินเมาอกไก่ปะ ไหนตัวไหนนะครับ ภูวินกินอกไก่เยอะมาก ริวไปกินข้าวกับองค์ชายก็ เสร็จจากการอ่า ร่ำเรียนวิชากันใช่ไหมครับก็ ไปทานข้าวกัน ยกเว้นองค์ชายณนนท์ที่มีราชองค์การอื่นก็เลยไปทำองค์การอื่น แต่พวกเราทั้งหกคนที่เหลือก็ไปกิน ไป เสวยอาหาร เมืองญี่ปุ่นกันครับ หนูชอบพี่โชนมากได้เดี๋ยวพี่หาโอกาสไปบอกพี่โชนได้นะ พี่โชนคนไหนนะ น้องพอ น้องพอกี่ขวบแล้วนะ จำได้ว่าคือมันเป็นที่นั่งมันจะเป็นแบบคู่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 ใช่ไหม แต่ไม่นั่งกับพอเหมือนถ้าจำไม่ผิดแต่นั่งกับกีตาร์มั้ง ใช่นั่งกับกีตาร์แล้วเตก็ตื่นเต้นตอนที่เพลง Bye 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 ของ เอ็น ซิง ขึ้นแล้วกีตาร์ก็ถามว่าเพลงอะไรล่ะครับ แล้วพอเตดู ปีของเพลงที่ปล่อยมาเพลงนี้มีอายุประมาณยี่สิบปีแต่กีตาร์อยู่แค่สิบห้า เลยจบเลย อาบน้ำหรือยังยังเลยครับ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ว่าเตอยู่ที่ไหน ตอนแรกจะเล่าเรื่องอะไรนะเยอะแยะมากเลยลืมไปหมดแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วมันก็ ก็เลยลืมไปเลยว่า จะเล่าอะไรเดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยบอกนะครับ เพราะวันนี้ไป เขาเรียกว่าไปดินเนอร์กับ ที่ทำงานมา ก็เลยมีความ ใช่ครับ ก็เลย นึกไม่ออกว่าจะเล่าเรื่องอะไรอ่ะถ้าใครพิมพ์อะไรมาจี้จุดเดี๋ยวจะเล่า แต่ถ้าไม่จี้จุดก็จะไปในห้า หก เจ็ด วิบากกรรมจอยหมายความว่าไง น้องเอเอมีแต่คนแย่งเป็นพ่อนะคะ เห็นแล้วมีคนแย่งจะเป็นพ่อเอเอ ถึงเราจะไม่รู้จักกันแต่ว่า ต้องต่อคิวนะครับ ฟอสน่ารักไหมรู้เลยนะเมนใคร ไปฟิตเนสกับฟอสแล้วก็ไปกินข้าวกับฟอสไม่ค่อยได้ไปกับฟอสสองคนแบบเนี้ย แต่ฟอสแบบ ฟอสเป็นคนตลกกว่าที่คิดเหมือนกันนะ น่ารักฟอสน่ารัก สั่งกินข้าวกันเยอะมากแต่ไปกินฟิตเนสเสร็จไปกินข้าวกับฟอสใช่ไหมสองคน มีมีพี่คนอะตามมาจอยด้วยแป๊บนึงแต่เขาไม่ได้กินเท่าไหร่เขาไม่ได้สั่งเลยมั้งเตกับฟอสสองคนประมาณสามพันเก้า กินอะไรกันกินเยอะกินจนจะแบบพุงแตกอะ พอฟอสบอกว่าถ้าเล่นเยอะแล้วก็กินเยอะได้ โอเค ไปอาบน้ำดีกว่า ให้ดูห้องน้ำใหญ่ปะ เอาตรงไหนดี ตรงไหนดี นี่มีไฟไหมเนี่ย โอ้ มีด้วย อืม หล่อเลยหล่อเลย วันนี้พกสกินแคร์ตัวไหนไปใคร วันนี้เป็นการมาที่เตรียมตัวน้อยมากเพราะว่าอยู่ไม่กี่วันอยู่แค่สามวันก็เลย ไม่ค่อยได้เตรียมของมา แอล แอล หรอ เดี๋ยวนี้ก็จะออกจากห้องน้ำต้องเอาไฟด้วย ตอนนี้ภาพเป็นไงรู้ไหมเนี่ย L O L อ่ะ L จะให้พูดคู่ไหน วันนี้พกอะไรไปเช็ดหน้า กนยครับ โอ้ มีคนมา อ๋ออ๋อ